การปรับฐานของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลที่เราเห็นอยู่ ไม่ใช่การถดถอยนะคะ แต่เป็นการสร้างฐานเพื่อก้าวต่อไปอย่างแข็งแกร่งค่ะ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดติดตาม แล้วก็เปิดการแจ้งเตือนช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวสำคัญค่ะ วันนี้เราจะมาเชื่อมโยงภาพรวมตลาด แล้วก็เหตุการณ์สำคัญต่างๆ ในโลกสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อให้เห็นทิศทางที่เป็นไปค่ะ
ครับ เรื่องราคาบิตคอยน์ที่ปรับลงมาเนี่ยครับ เป็นส่วนหนึ่งของการปรับสมดุลความรู้สึกในตลาด การที่ช่องว่างราคา ซี เอ็ม อี ถูกปิดไม่หมด ก็เป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเคลื่อนไหวต่อไป ดัชนีอย่าง อาร์ เอส ไอ ก็ใกล้เขตขายมากเกินไปแล้วครับ ซึ่งบ่งชี้ถึงความเป็นไปได้ของการกลับตัวขึ้น
ค่ะ การปรับฐานแบบนี้ได้ไม่ได้เกิดกับบิตคอยน์อย่างเดียวใช่ไหมคะ สินทรัพย์อื่น ๆ อย่าง Total ทรี หรือพวก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เอ็กซ์ อาร์ พี แล้วก็ Ethereum ก็เห็นเคลื่อนไหวไปในทางเดียวกัน มันสะท้อนภาพรวมความเชื่อมั่นในตลาดที่กว้างขึ้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ปัจจัยมหภาคและก็สภาพคล่องทั่วโลกยังคงเอื้อต่อแนวโน้มเชิงบวกอยู่ โดยเฉพาะในเดือนสิงหาคมนี้ครับ การที่สัดส่วนการครองตลาดของ Bitcoin ยู เอส ดี ที แล้วก็ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย เพิ่มขึ้นเนี่ย ถือเป็นสัญญาณเชิงบวกต่อสุขภาพตลาดโดยรวม สิ่งสำคัญตอนนี้คือความอดทนและก็มุมมองระยะยาวครับ การเข้าซื้อของนักลงทุนรายใหญ่ หรือที่เรียกว่าวาฬ ที่เราเห็นได้บนเชนก็เป็นการยืนยันความเชื่อมั่นตรงนี้ครับ
ค่ะ ในขณะที่ภาพรวมตลาดกำลังปรับฐาน อีกด้านหนึ่งกลับเห็นการเคลื่อนไหวเชิงรุกจากฝั่งสถาบันนะคะ บริษัทจดทะเบียนหลายแห่งเริ่มนำสินทรัพย์ดิจิทัลเข้าสู่งบดุลของตัวเอง อย่าง Mill City Ventures เนี่ย ก็เข้าซื้อ เอส ยู ไอ เพิ่มเติมด้วยวงเงินถึง ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์คลังสินทรัพย์ดิจิทัลของเขา การลงทุนระดับนี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับมุมมองของสถาบันต่อสินทรัพย์ยุคใหม่คะ
ครับ การลงทุนระดับ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์ แสดงถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้น อย่างมีนัยสำคัญเลยครับ ต่อศักยภาพของสินทรัพย์ดิจิทัลรุ่นใหม่ๆ คือไม่ใช่แค่เหรียญหลักแล้ว เช่นเดียวกับ DevvStream Corp ที่จดทะเบียนใน NASDAQ ก็เข้าซื้อ Bitcoin กับ Solana มูลค่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อนำไปใช้กับการ tokenize สินเชื่อคาร์บอน อันนี้ก็เป็นการนำบล็อกเชนมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มความโปร่งใสและสภาพคล่องให้กับสินทรัพย์ประเภทอื่น ๆ นอกเหนือจากการเงินด้วยครับ
น่าสนใจค่ะ นอกจากการเปลี่ยนแปลงในระดับองค์กรแล้ว พัฒนาการเชิงนโยบายในระดับภูมิภาคก็น่าสนใจเหมือนกัน โดยเฉพาะฮ่องกงที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางคริปโตในเอเชียนะคะ ถึงแม้จะมีกระแสข่าวเรื่องการแบนในจีนแผ่นดินใหญ่ แต่ฮ่องกงกลับเปิดรับทั้งคริปโตเคอเรนซี stablecoin แล้วก็เปิดตัว อี ที เอฟ ที่เกี่ยวข้องไปแล้วด้วย
ลองแนวคิดใหม่ ๆ เลยครับ การเคลื่อนไหวแบบนี้สะท้อนให้เห็นการแข่งขันระดับโลก เพื่อดึงดูดเม็ดเงินลงทุนมหาศาลเข้าสู่อุตสาหกรรมนี้อย่างชัดเจน
ค่ะ พอเรามองไปข้างหน้าก็มีสัญญาณที่น่าสนใจจากจิมเครเมอร์ที่ให้ความเห็นว่าเดือนสิงหาคมกับกันยายนมักเป็นช่วงเวลาที่ทำกำไรได้ยาก ซึ่งหลายครั้งตลาดก็เคลื่อนไหวสวนทางกับความเห็นนี้ ตามหลักที่เรียกกันว่า inverse Cramer สัญญานี้เราควรจะตีความยังไงคะ เมื่อเทียบกับปัจจัยบวกอื่น ๆ ที่เราคุยกันมา
ครับ สัญญาณจากเครเมอร์เมื่อประกอบกับแนวโน้มสภาพคล่องทั่วโลกที่ยังคงแข็งแกร่ง มันก็ชี้ว่าทิศทางในเดือนข้างหน้าอาจจะแตกต่างออกไปได้ครับ นอกจากนี้เรื่องการนำสินทรัพย์ในโลกจริงขึ้นสู่บล็อกเชนหรือ อาร์ ดับเบิลยู เอ กำลังเป็นรูปธรรมมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวอย่างเช่นแพลตฟอร์ม Propy ที่อำนวยความสะดวกธุรกรรมอสังหาริมทรัพย์บนบล็อกเชนไปแล้ว มูลค่ากว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สิ่งเหล่านี้มันตอกย้ำว่าเทคโนโลยีกำลังถูกนำไปใช้อย่างแท้จริงแล้วครับ
ค่ะ ท่ามกลางความผันผวนระยะสั้น การมองภาพรวมแล้วก็พิจารณาปัจจัยพื้นฐานจึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ครับ สัญญาต่างๆ ที่เราเห็นทั้งจากสถาบัน กฎระเบียบ แล้วก็การนำไปใช้จริง ยังคงบ่งชี้ว่าตลาดอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น การเข้าใจวัฏจักรของตลาดจะช่วยให้สามารถนำทางการลงทุนอย่างมั่นคงครับ
ขอให้ทุก step ของการลงทุนนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ฝากติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับการอัปเดตครั้งต่อไปด้วยค่ะ